สสชัยนิโรธสุนทรเลขาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันผงาดฟอร์มแกร่งแสดงความจริงใจนำคลังสมองระดับแนวหน้าแกร่งทั้งแผงเดินหน้าแจกของช่วยเหนือน้ำท่วมบรรเทาความเดือดร้อนไม่หยุดทั้งกลางวันและกลางคืนเราไม่เคยลืมกันเวลาพี่น้องเดือดร้อนจะมีนิโรธเคียงข้างให้พี่น้องประชาชนใช้งานได้เสมอสสชัยนิโรธสุนทรเลขาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่ให้กำลังใจนำข้าวสารอาหารแห้งมอบให้พี่น้องประชาชนหมู่ สิบเอ็ด บ้านหนองขี้ใต้ตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์สู้ๆครับเราจะเดินหน้าฝ่าวิกฤตน้ำท่วมผจญปัญหาไปด้วยกันเราไม่เคยลืมกัน พร้อมนำคณะคลังสมองระดับแนวหน้าตระเวนไปบรรเทาความเดือดร้อนมอบสิ่งของให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมด้วยเป็นห่วงพี่น้องประชาชนได้นำข้าวสารอาหารแห้งมาบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนหมู่หกบ้านหนองโพตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เราไม่เคยลืมกัน